คุณผู้ชมไปดูที่พังงากันหน่อยค่ะ เพราะว่ามีรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่หมู่เกาะสุรินทร์นั้นเข้าแจ้งความหลังจากที่มีเรือขนส่งสัญชาติเมียนมาเนี่ยเข้ามาขอจอดนะคะ แต่ว่าการเข้ามาจอดครั้งนี้เนี่ยมันมีการทำลายปะการังในฝั่งของเราด้วยเสียหายเยอะเลยนะคะ ขณะที่การกู้เรือก็ยังไม่สามารถทำได้ทันที เพราะว่าอุปสรรคจากลมมรสุมในพื้นที่ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าดูท้องฟ้าสิมืดเลย ก็คือมรสุมกำลังเข้า
ครับ
เรือลำดังกล่าวคือเรือ เอ็ม วี อายาลิน เป็นเรือขนาดประมาณร้อยตันค่ะ แล้วก็มีลูกเรือชาวเมียนมา เจ็ด คน มีนายอ่องเวโซอายุ ห้าสิบ ปีเป็นกัปตันเรือ ส่วนเจ้าของเรือเนี่ยเป็นนักธุรกิจชาวเมียนมา และมีภูมิลำเนาอยู่ที่นครย่างกุ้งนะคะ คือตอนแรกเรือลำนี้แจ้งว่าจะเข้ามาจอดเพื่อขนส่งสินค้าประเภทเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ที่จังหวัดระนอง ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม แต่ระหว่างที่นำเรือออกจากท่าเรือที่ระนองอะค่ะ ปรากฏว่าคนบนเรือไปตรวจพบรอยรั่วที่ท้องเรือ กัปตันเรือก็เลยพยายามนำเรือเข้าฝั่งที่อยู่ใกล้ที่สุด ระหว่างนั้นเองแหละ เรือลำนี้ไปเกยตื้นและพุ่งชนแนวปะการังทางทิศเหนือของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ สร้างความเสียหายคุณผู้ชมดูสิเนี่ยค่ะ ปะการังน้ำตื้นแตกหักนะคะ แล้วก็ถูกทับเสียหายเยอะมาก คิดเป็นพื้นที่ความเสียหายอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร และจากการสำรวจเบื้องต้น เจ้าหน้าที่อุทยานพบว่าราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปะการังที่เสียหาย ก็คือปะการังสีน้ำเงิน รองลงมาก็คือปะการังเขากวาง ปะการังสมอง ปะการังดาวเหลี่ยม ทั้งหมดต้องย้ำว่าเป็นปะการังหายากนะคะ
อืม
และต้องใช้เวลาเติบโตนับล้านปี นี่คือความเสียหายที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
ครับ
นอกจากปะการังที่เสียหายแล้วยังมีข้อกังวลเรื่องของขยะ เนื่องจากว่าเรือดังกล่าวเป็นเรือขนส่งสินค้า มันก็จะมีขยะจำพวกกระดาษ ลัง เศษผ้า ยางรถบรรทุก สายยาง ทันทีที่เรือเกยตื้น ขยะเหล่านี้ก็กระจัดกระจายลอยเกลื่อนเต็มทะเล
อืม
แล้วก็มีขยะบางส่วนที่ร่วงลงไปปนเปื้อนแนวปะการังด้วยนี่ค่ะ
นี่ไง
ขนาดบนผิวน้ำยังเห็นเลยใต้น้ำก็ไปเกี่ยวกับแนวปะการังอีกนะคะหลังเกิดเหตุหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.คุระบุรีพังงาแล้ว
ครับ
ให้เอาผิดแก่คนเรือชาวเมียนมา เจ็ด คนใน ห้า ข้อหา ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้า ข้อที่ว่าก็คือ หนึ่ง ค่ะ กระทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพของทรัพยากรธรรมชาติ สอง กระทำให้เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติ สาม กระทำให้เป็นอันตรายแก่สัตว์ สี่ ไม่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ในเขตอุทยานแห่งชาติ และ ห้า ค่ะ จงใจหรือประมาทเลินเล่อโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติ ขณะที่ในส่วนของผอ.สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงานะคะ บอกเบื้องต้นก็ออกประกาศห้ามใช้เรือ แล้วก็เร่งให้เจ้าของเรือชาวเมียนมาทำการกู้ซากเรือภายใน สามสิบ วันโดยทางเจ้าท่าพังงาเนี่ยลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.คุระบุรีแล้ว แต่ที่น่าหนักใจก็คือการกู้เรือเนี่ยมันยังไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันมีลมมรสุมกำลังแรงค่ะ ซึ่งผอ.เจ้าท่าพังงาบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า จากการตรวจสอบข้อมูลกับกรมอุตุ พบว่าเดี๋ยวจะมีลมมรสุมกำลังแรงรอบหมู่เกาะสุรินทร์ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ ดังนั้นคาดว่ากว่าจะเริ่มกู้เรือ กว่าจะเอาเรือออกจากแนวปะการังได้ น่าจะไปถึงวันที่ เก้า มิถุนายนเลยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังตรวจเจอน้ำมันดีเซลค้างอยู่ในเรือลำนี้อีกกว่า เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดร้อย ลิตรด้วย และแน่นอนว่าเขากลัวมากว่าไอ้น้ำมัน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ลิตร มันอาจจะรั่วไหลลงสู่ทะเลได้ ก็ต้องระวังเรื่องของน้ำมันอีกเบื้องต้นตอนนี้เจ้าท่าพังงาประสานขออุปกรณ์ที่เรียกว่าบูมสกัดคราบน้ำมันจากกองทัพเรือแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติโชคร้ายน้ำมันมันรั่วไหลออกจากเรือลำดังกล่าวก็คาดว่าจะสามารถสกัดแล้วก็จำกัดพื้นที่รั่วไหลได้ทันทีส่วนการขนถ่ายน้ำมันทั้งหมดออกจากเรือคาดว่าน่าจะเริ่มทำได้ในวันที่ สิบ มิถุนายนค่ะ
ตอนนี้สำหรับตัวเรือเนี่ย ช่วงนี้เราได้ประสานอุตุตลอดเวลาเลยว่าเราจะสามารถออกเรือ ได้หรือไม่ก็ตอนนี้มรสุมจนถึงวันที่เจ็ดครับผมไม่สามารถจะเอาเรือไปที่หมู่เกาะสุรินทร์โดยดำเนินการได้โดยคล่องตัวเราจึงวางแผนในการจัดการในเริ่มในวันที่เก้าครับน้ำมันที่ค้างอยู่ในเรือประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ลิตรครับเริ่มขนถ่ายในวันที่สิบเนื่องจากมาตราน้ำเนี่ยจะต่ำสุดแล้วก็